มาต่อกันแบบเกาะติดสถานการณ์เลยนะครับ หลังจากที่เราได้รายงานไปว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดสุดๆ จากเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาด และรัฐบาลไทยได้ประกาศระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วม หรือที่หลายคนเรียกว่าปฏิญญาสันติภาพไปแล้ว ท่าทีของกัมพูชา ปฏิเสธข้อกล่าวหา และขอเล่นบทนางเอก เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 10 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่น ทางกระทรวงการต่างประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ก็ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการมาทันทีครับ ซึ่งใจความสำคัญมีดังนี้ 1. ปฏิเสธการวางระเบิดใหม่ กัมพูชาได้ปฏิเสธอย่างชัดเจนต่อข้อกล่าวหาของฝ่ายไทย ที่ระบุว่าทหารกัมพูชาได้ลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ ในพื้นที่ชายแดนที่อยู่ใกล้กับปราสาทพระวิหาร พนมทรอก พวกเขาอ้างว่าทุ่นระเบิดที่พบนั้นเป็นระเบิดเก่าที่หลงเหลือจากสงครามกลางเมืองกัมพูชาเมื่อเกือบ 3 ทศวรรษที่แล้ว ซึ่งยังไม่สามารถเก็บกู้ได้หมด เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก และพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน 2. ยืนยันไม่เคยใช้ทุ่นระเบิดใหม่ กัมพูชาได้เน้นย้ำในแถลงการณ์ว่า ตนเองเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล Ottawa Treaty และไม่เคยใช้ทุ่นระเบิดใหม่ใด ๆ และจะไม่มีทางทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นการพยายามสร้างความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศครับ 3. แสดงความกังวลต่อไทย สิ่งที่น่าจับตาคือ กัมพูชาแสดงความกังวลอย่างยิ่ง ต่อการที่ฝ่ายไทยประกาศระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วม ที่เพิ่งลงนามร่วมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากการที่นายกรัฐมนตรีไทย ประกาศยกเลิกแผนการปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายด้วย 4. ย้ำความมุ่งมั่นในดีลสันติภาพ แถลงการณ์ยังย้ำว่ากัมพูชายังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามถ้อยแถลงที่ได้ลงนามร่วมกัน และพร้อมจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายไทย เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ Geopolitics เกมการทูตที่พลิกผันอย่างรวดเร็ว สถานการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารแล้วครับ แต่มันคือเกมการทูตและการเมืองระหว่างประเทศที่พลิกผันอย่างรวดเร็วครับ มุมมองของไทย ไทยมองว่าการที่ทหารเหยียบทุ่นระเบิดที่คาดว่าเป็นของใหม่ ในพื้นที่ที่เคยเคลียร์แล้ว ถือเป็นการกระทำที่ไม่จริงใจ และเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง จึงต้องมีมาตรการตอบโต้ที่เด็ดขาด เช่น การระงับปฏิญญา และชะลอการอนุญาตต่อใบอนุญาตแรงงานกัมพูชา ตามที่มีข่าวมา มุมมองของกัมพูชา กัมพูชาพยายามใช้เวทีแถลงการณ์เพื่อปัดความรับผิดชอบ โดยอ้างระเบิดเก่า และสถานะการเป็นรัฐภาคีอนุสัญญา พร้อมทั้งกดดันทางอ้อม ให้ไทยกลับมาปฏิบัติตามปฏิญญา ที่มีนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย และประธานาธิบดีสหรัฐ ตามรายงานข่าว ร่วมเป็นสักขีพยาน เพื่อรักษาหน้าและประโยชน์ที่กัมพูชาจะได้รับจากข้อตกลง ความเคลื่อนไหวล่าสุดในไทย นายกเรียกประชุมสมชด่วน ความตึงเครียดไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ วันนี้ 11 พฤศจิกายน 2568 นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช อย่างเร่งด่วน โดยมีหน่วยงานความมั่นคง และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครบถ้วน วาระสำคัญคือการพิจารณาแนวทางท่าทีที่ชัดเจนของไทย ต่อปฏิญญาสันติภาพชายแดนไทยกัมพูชา และการกำหนดแนวทางการจัดการแรงงานกัมพูชา ที่มีผลกระทบตามมาจากการระงับข้อตกลง ซึ่งนายกเองก็เป็นผู้เรียกประชุมด้วยตนเอง สัญญาณตอบโต้ นายกถูกถามเรื่องรายงานข่าวที่ว่ามีการยิงปืนเล็กย่อยุบริเวณชายแดนด้วย ซึ่งท่านก็ได้แต่พยักหน้าและกล่าวสั้นๆว่า ขอให้คอยดู ซึ่งเป็นสัญญาณที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งดูคุกรุ่น และอาจมีการตอบโต้ในระดับนโยบายที่เข้มข้นตามมาครับ สรุปสถานการณ์ล่าสุด ไทยกัมพูชากำลังอยู่ในช่วงเผชิญหน้ากันด้วยถ้อยแถลง และประเมินกำลังว่าฝ่ายใดจะยอมอ่อนข้อก่อน และการประชุมสมชในวันนี้ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในอนาคตอันใกล้นี้ครับ